สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีหมูค่ะ ทำอะไรก็ขอให้หมูหมูง่ายๆนะคะ พบกันกับชวนเพื่อนแชร์คลิปนี้คลิปแรกของปีนะคะ ก็จะทำอะไรที่ง่ายๆนะคะ จะทำนมสดเย็นบรรจุขวดพร้อมดื่มนะคะ มีเพื่อนๆขอมานานแล้วล่ะ เพิ่งจะมีเวลาทำให้นะคะ เรามาดูส่วนผสมแล้วก็ วิธีการทำกันได้เลยนะคะ มีนมเมจินะคะ เป็นนมจืด จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ สะดวกที่จะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ นมสดคาร์เนชั่น นมข้นหวานคาร์เนชั่นนะคะ แล้วก็ ขวดสำหรับบรรจุ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมจะวางไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ เริ่มจากเราก็เตรียมนมเมจิจืดนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทนมข้นหวานลงไป ตามด้วยนมสดจืดนะคะ เอา มาละลายตรงนี้หน่อย มาเทให้หมดเลย เต็มพอดี เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะ สำหรับเด็กๆที่ แบบว่า เบื่อนมจืดกินทุกวันทุกวันนะคะ ก็เปลี่ยนรสชาติบ้างนะคะ แค่นี้ก็ได้นมสดพร้อมดื่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากรอกใส่ขวดกันนะคะ เรามาแบ่งใส่เหยือกอีกเหยือกหนึ่งก่อนนะคะ เพราะมันเยอะไป ขวดขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย รสชาติหวานมัน อร่อยกำลังพอดีเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นมสดพร้อมดื่มนะคะ ลองทำทานดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ขอบคุณที่กดแชร์กดติดตาม แล้วจะนำสูตรเด็ดเคล็ดลับมาฝากกันอีก เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ